พอมาเป็นครั้งหนึ่ง เรามาเป็นผู้บังคับบัญชาเขาเรารู้ว่า ลูกน้องเขาจนเป็นยังไง
เอาปีกไงก็ต้น
เป็นความโชคดีเหลือเกินที่
ต้นมัน
ที่พี่กุ้งจน ลำบากยากจน
มันว่า
ไปรีวิวกินหมากเบน กินหมากพีผล นั่นคือผลไม้แม่ทัพสมัยเป็นเด็ก
ปีกสวนคือบ่
แอปเปิลไม่ไม่เคยกินนะครับ มันแพง
เพื่ออย่างว่า
นะครับไปหาปลาเสร็จก็เอาพวกนี้กลับมาบ้าน
ผลไม้ตามป่า
นะครับเพราะนั้น ชีวิตในวัยเด็กในภาคอีสานคุกคีกับความยากจนคุกคีกับ การต่อสู้มาทำให้เราได้มี มีภูมิต้านทาน
ต้นเดือนยังเนี่ย
เพราะฉะนั้นพวกเธอน้องๆทั้งหลาย ที่นั่งอยู่ตรงนี้ขอให้ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ให้มาก พวกเรา เงินที่เราพวกเราได้เรียนมานี่อย่าไป ตามเพื่อนนะอย่าไปตามเพื่อนเพื่อนเขามี ไอโฟน